ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบเลขคำนวณทุกท่าน ตำแหน่งวิธีการบวกหาหลักสิบ รางวัลที่1เลขท้าย2ตัว3ตัวหน้า3ตัวท้ายเรียงเหมือนกัน นะครับอันนี้หลักหน่วยอันนี้หลักสิบนะหาหลักสิบนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ7 4ก็ได้11อีก0ก็ได้11คือ1พอได้1เราเพิ่ม1 2 3 4มา1ตัว นะครับหลักหน่วย4 2เป็น6บวกอีก2เป็น8 8 9 0มา1ตัว นะครับถ้าเราจับคู่18นะครับนะ2 8 2 9 2 2 1นะครับ ทั้งหมดนะ3 8 3 9 3 0 3 1 4 8 4 9 4 0 4 1ทั้งหมดก็4 4 16 คู่หน้ากว้าง นะครับ นะผลที่คำนวณจาก1พฤศจิกา16พฤศจิกาอันนี้คือตัวอย่างที่ออก รางวัลที่1 2 2 1ก็มาหมายเลข21และก็เลขท้าย2ตัวออก3838อันนี้มาครบนะฮะ เวลาเราเรียงเลขก็ให้เหมือนกันทุกครั้งและก็ตำแหน่งสีแดงพิธีการบวกนะครับนะลองไปเช็คสถิติดูนะครับนะ อย่างงวดนี้ ตำแหน่งตัวบวกนะครับ นะ หลัก10กับหลักหน่วยนะครับเพิ่มทีละ1แต้ม หลัก10ก็7 3ได้10อีก0ก็เป็น10คือ0 0 1 2 3อันนี้ก็มาตัวหนึ่ง หลักหน่วย0 4ได้4อีก3เป็น7 7 8 9 0มา1ตัว ถ้าเราจับคู่กันทั้งหมดก็4 4 16งวดที่ออกก็คือเลข3737นะครับ ผลที่ออกเลขท้าย2ตัว37นะครับนะ37นะเลขท้าย2ตัว ถ้าเราคำนวณครั้งต่อไป30 3ก็ได้3 3 4 5 6นะครับนะทำอย่างนี้ทุกครั้งนะครับหาหลักหน่วยมาประกบ6 7ได้13อีก4เป็น17 7 8 9 0นะครับฝั่งนี้หลัก10ฝั่งนี้หลักหน่วย ถ้าเราจับคู่กันก็ทั้งหมดนะหน้ากว้าง นะผลที่ออกก็คือ5959นะครับมาเลข5เลข9นะครับนะ2ตัว59นะครับนะ ทั้งหมด นะครับตรงๆนะอันนี้ออกตรงๆนะครับหาหลัก10นะครับเรียงสถิตินะครับ รางวัลที่1เลขท้าย2ตัว3ตัวหน้า3ตัวท้ายแล้วก็53เป็น8บวก0ก็ได้8ได้8 8 9 0 1ให้รับเพิ่มทีละ1แต้ม นะครับ ตำแหน่งนี้หาหลักหน่วย6 9ได้15บวกอีก5ก็เป็น20 20คือ0 1 2 3เพิ่มแต้ม นะจับคู่กัน นะผลที่ออก0 0มันก็จะมีนะครับ0 0 0 1 0 2 0 3 ออก 0 0 นะครับนะเลขท้าย 2 ตัว ออก 0 0 นะครับนะลองทำดูนะครับนะอันนี้คือคำเฉลยหลัก 10 4 8 นะครับก็ได้ 12 อีก 9 มัน 21 21 ก็คือ 1 1 2 3 4 มาตัวใช้ 4 ตัว นะครับ หลักหน่วย 6 0 ได้ 6 อีก 4 ก็เป็น 10 คือ 0 1 2 3 มาตัว นะครับหลัก 10 กับหลักหน่วยผลที่ออก 3 2 อันนี้มา 3 อันนี้มา 2 ผลที่ออกก็ นะถ้าเราจับคู่แล้วก็ต้องมี 3 2 ตรงๆนะครับ นะตรงๆนะลองไปทำดูนะครับหลากหลายสูตร สูตร 1 สูตร 2 เทียมนะครับหลัก 10 7 4 ได้ 11 1 บวก 0 ก็ได้ 1 1 2 3 4 มาตัว สูตรหลักหน่วย 4 2 ก็เป็น 6 อีก 2 ก็เป็น 8 8 9 0 1 ถ้าเราจับคู่ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็น 1 8 1 9 1 0 1 1 2 8 2 9 2 0 2 1 3 8 3 9 0 2 1 นะครับมาผลที่ออกก็คือ 2 1 กับ 3 8 นะก็ 4 4 16 ตัว นะครับนะแล้วก็ ออกมาตรงๆนะครับงวดนี้ก็มีแถมรางวัลที่ 1กับเลขท้าย 2 ตัวนะครับนะสำหรับท่านที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมสูตรตัดก็สอบถามโดยตรงก็โทรมาถามได้นะ เรียนรู้สูตรก็ทักมานะทางไลน์นะมาดูงวดที่ยังไม่ออก นะครับงวดที่ยังไม่ออกนะครับคำนวณให้แล้ว นะจากที่ผ่านมาที่ออก 2 2 1 3 8 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้าย 3 6 บวกกันได้ 9 บวก 9 18 8 9 0 1 อันนี้คือ หลัก 10 หลักหน่วย 2 8 ได้ 10 ได้ 15 5 6 7 8 จับคู่งวดนี้ 8 5 8 6 8 7 8 8 นะครับ นะแล้วก็ 9 5 9 6 9 7 9 8 นะครับนะแล้วก็ 0 5 0 6 0 7 0 8 ถ้า 1 มาก็ 1 5 1 6 1 7 1 8 นะครับ 4 4 16 ตัวนี้นะกว้างคำนวณให้แล้วนะครับ นะก็ ฝากติดตามผลงานนะครับนะผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ชุดนี้ที่ลงให้ดูนี้ยังไม่ผิดเฉลยให้แล้วนะครับนะเฉลยให้แล้วหลัก 10 กับหลักหน่วยคำนวณหลัก 10คำนวณหลักหน่วยจับคู่กันแล้วได้อย่างนี้นะครับงวดหนึ่งไม่เกิน16 คู่นะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้สูตรตัด นะสูตรตัดนะ2ตัวมาตัวแบบนี้ นะครับ เรียกว่าสูตรตัดนะครับ นะ ตำแหน่งนี้นะครับนะ0กับ5สูตรบวก5บวก5หลัก 10 0กับ5หลักหน่วย9กับ4ออกงวดนี้ก็มา5 9 5 9หลัก 10มา5หลักหน่วยนะครับเลขท้าย2ตัว5 9นะครับ อันนี้สูตรตัด นะครับ สูตรหลัก 10ก็5กับ0 5กับ0หลักหน่วยออกมา0 0งวดนี้นะครับ นะ ก็หลายๆสูตรเทียบกัน นะครับนะ ก็คำเฉลยก็เฉพาะเพื่อนๆที่อยากจะได้ก็วันนี้หลัก10 8กับ3 7กับ2หลักหน่วยออก3 2นะครับผลที่ออกก็คือเลข3เลข2นะครับ นะอันนี้คือจุดที่ออกแล้วก็ที่ผ่านมา3กับ8 3 8ก็ นะ3 3 3 8 8 3 8 8ผลที่ออกก็3 8 3 8นะครับนะสำหรับท่านที่อยากจะได้ ในงวดต่อไปก็เรียนรู้สูตรก็แอดไลน์ทักไลน์เข้ามาก็จะมีลงนะครับให้คำเฉลยให้ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็แอดไลน์ทักไลน์เข้ามานะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นะคลาดเคลื่อน ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในกลุ่มเพื่อนสมาชิกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ